สังคมเล่นไปไม่หยุด คำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย
นี่ เมื่อกี้เราไปทำบุญ ฝังทองลูกนิมิตแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี้เราจะพามา ไหว้พระธาตุอีกรอบหนึ่งที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะตำบลหนองไฮเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เป็นจะบอกว่าก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้มา กราบพระเยี่ยมเยียนเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปกราบไหว้กันนี่ไงเลี้ยวนี่ ใช่เป็นธง โอ้กำแพงแบบอลังการมากเลย โอ้อันนี้มหาเจดีย์พุทธคม รัตนญาณมุนี
ธาตุหนุนดวง
นี่พระธาตุหนุนดวง
โอ้ โอ้มีศาลากลางงาน
ว้าวนี่
กำลังสร้าง
ไป หาที่จอดรถครับ พระธาตุหนุนดวง
โอ้
เมื่อกี้นี่เป็น อยู่เมื่อกี้พอดีมันมีสองงานนะท่านผู้ชมอย่างงนะ <laughs> เมื่อกี้ที่ไปก็คือเป็นวัดป่านะครับผมเป็นงานฝังทองลูกนิมิต อันนี้คือเป็นพระธาตุหนุนดวงนะครับผมซึ่ง สวยงามทีเดียวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกัน สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ไปวัดฝังทองลูกนิมิตนะครับผมเป็นวัดป่าพุทธนิมิตนะผมได้ไปบูชาองค์พระด้วยเป็นองค์พระที่สวยงามมากเลยเดี๋ยวนี้เราจะมาไหว้พระธาตุหนุนดวงซึ่งผมเคยเห็นเคยขับรถป้ายผ่านโฆษณานะว่าพระธาตุหนุนดวงทีนี้เราก็อุทานว่าเราอยากมาไหว้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็คือมาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พอดีมาวัดเขาเรียกว่ามา งาน เขาเรียกว่าฝังทองลูกนิมิตเสร็จแล้วก็เป็นทางที่จะมา ถ้าท่านใดไปวัดป่าพุทธนิมิตก็อย่าลืม มาที่วัดพระธาตุหนุนดวงนะครับผมก็คือวัดนาโนนนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือผมมาเขียนชื่อพอดีได้มาเขียนชื่อต้องเป็นแบบ ต้องบอกว่าขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาดลจิตดลใจมากเลยเนื่องจากว่าเดี๋ยวเดือนกุมภาจะมีงาน ห่มผ้าเจดีย์นะครับผมก็ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว้าวอลังการมากเลยนะผมเดี๋ยวผมจะบอก วันจัดงานละกันนะครับ กำหนดวันจัดงานคือวันที่ 12 ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผมอย่าลืมมาเที่ยวงานกันนะครับผมก็เป็นบุกเอาเรียกว่าผมจะบอกเคล็ดลับว่าทำไมถึงชื่อ Wat Phra That Nun Duang ถ้าเราจะมาวัดนี้ให้แนะนำซื้อแผ่นทองนะครับผมตามตลาดเนาะที่สังฆภัณฑ์ซื้อแผ่นทองแล้วเราก็เขียนชื่อของเราฝากดวงกับพระองค์ท่านเดี๋ยวนี้ผมให้ดูบรรยากาศไปเลยผมอันนี้เป็นกำแพงนะผมมันจะมีหลายชั้นนะผมอันนี้ก็คือให้ดูลวดลายว่า ว้าวในศิลปะที่ ชาวบ้านของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย ทำได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเป็นงานศิลปะที่เป็นงานแบบ สื่อออกมาให้รู้ว่า ฝาผนังแต่ละฝาผนังเนี่ยมันสื่อถึงความหมายที่ดีดีๆมากๆนะผม บางครั้งเรา เห็น ในภาพตรงนี้เรามันก็สะท้อนถึงเขาเรียกว่า ความอบอุ่นนะครับผมมีความแบบ ดีใจมากๆดีใจมากๆที่ เราได้อยู่ในพระพุทธศาสนาเนาะประมาณนั้น ทีนี้ เดี๋ยวเรา ยังพูดไม่จบเนาะ <laughs> เราก็เขียนชื่อของเราเขียนแผ่นดวงของเราเนี่ยเขียนไปเลยนะครับผมเขียนแผ่นดวง ใน แผ่นเงินแผ่นทองของเราเสร็จแล้วพอเราเขียนเสร็จแล้วก็คือเขียนให้ครอบครัวด้วยให้เขียนครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยมันจะมีช่องให้ขึ้นไปเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ไปฝากดวงไว้ข้างบนสุดถึงเขาถึงจะเรียกว่าพระธาตุหนุนดวงไงครับผม อันนี้บอกเคล็ดลับนะเป็นเคล็ดลับที่หลายๆท่านแทบจะไม่รู้เลย100คนจะรู้แค่หนึ่งท่านเอง นะครับผมประมาณนี้เขาไม่แบบไม่มีใครมาบอกกันอะเนาะประมาณนั้นต้องประมาณนี้โอเคผมจะบอกประวัติแบบคร่าวๆเจดีย์พุทธคมรัตน ญาณมุนีศรีนครลำดวนหรือพระธาตุหนุนดวงตั้งอยู่ที่วัดนาโนนตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษเกิดขึ้นจากปฏิปทาของความตั้งใจของพระครูไพบูลย์รัตนพรหรือที่ลูกศิษย์รู้จักกัน ในนามของหลวงพ่อสมบูรณ์รัตนญาโนผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระอารามหลวงวัดหงส์รัตนราม ราชวรวิหาร บางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร นะครับ เขาเรียกว่าฐานเจดีย์ชั้นหนึ่งกว้างประมาณ1ไร่ เป็นวงกลมเปรียบดังโลกชั้นที่2เป็นทรงกลมหมายถึงสวรรค์ชั้นที่3มีลักษณะเป็น แปดเหลี่ยม อันหมายถึงมรรคแปดคือหนทางสู่การดับทุกข์เจดีย์ทรงศิลปะร่วมสมัยหลวงพ่อได้คิดออกแบบมาจากเจดีย์จามเทวีและพระธาตุพนม ฐานเจดีย์เป็นดอกบัวอันหมายถึงการสักการะบูชาพระพุทธเจ้ามีความสูงจากฐาน52เมตรไม่รวมฉัตรเจดีย์มีทั้งหมด9ชั้นหมายถึง โลกุตระธรรม อันได้แก่มรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 เจดีย์มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์ บูรกษัตริย์ไทยตลอดจนบรรพชนให้เป็นที่สักการะบูชาของคนไทย คู่จังหวัดศรีสะเกษและประชาชนทั่วไปที่เป็นพุทธมัก กะได้มากราบไหว้ขอพรพระธาตุหนุนดวงแห่งนี้นะครับผมก็ ถ้าผมได้พูดเอ่ย นะผมหรือว่าออกอักขระต่อพระนามของหลวงพ่อท่านหรือว่า อักษรออกไปโดยแบบว่าไม่สมบูรณ์ภาษาไทยอาจตกบกพร่องประการใดก็ขอพี่น้องทุกท่านให้อภัยด้วยนะครับผมก็จะบอกว่าภาษาไทยไม่ค่อยจะแข็งแรง แต่เราจะขึ้นไปกันนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมอย่าลืมเลยให้ซื้อแผ่นทองแผ่นเงินแผ่นทองเขียนชื่อฝากดวงนะครับผมกับ เจดีย์หนุนดวงแห่งนี้ เอาไปฝากไว้ที่ไหนขึ้นไปให้สุดเลยครับผมสุดยอดเลยนะครับผมมันจะมีช่องเล็กๆอยู่นะครับผมมันจะมีช่องเล็กๆเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ ก็ อันนี้จะเป็นอย่างที่บอกไปเป็นพระบรมสารีริกธาตุทั้ง4ทิศนะครับผมมากราบขอพร นะครับผมแล้วจะมีชั้นใต้ดินด้วยผมก็จะไปชั้นใต้ดินนะคลิปสุดท้ายจะไปชั้นใต้ดิน นะครับผม อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศผมจะให้ดูบรรยากาศไปเลยนะครับผมจริงๆผมไม่อยากจะปิดเสียง ในทางวัดสักเท่าไหร่แต่เนื่องด้วยว่ามันมีเสียงเพลงก็กลัวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยทำการเขาเรียกว่า ปิดเสียงนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ก็ต้อง ในสิ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมานะครับผมก็ทำคลิป เน้นย้ำว่าเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็เพื่อแบ่งปัน นะครับผมก็เป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็เป็นคลิปทำอาหารเจคลิปสัตว์เลี้ยงคลิปการเกษตรและคลิปการท่องเที่ยวของผม นะครับผมก็ทำมาเพื่อ เป็นไดอารี่วันใดวันหนึ่งที่ผมเคยบอกไปว่าอยากให้พี่น้องทุกท่านน่ะได้ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามไปกับแฟนไปกับครอบครัวไปกับคุณย่าคุณยายแล้วผมไปกับเพื่อนๆการทำคลิปเป็นการเก็บ เรื่องราวสตอรี่ของเราเป็นเรื่องราวที่ มันมีการเคลื่อนไหวมันบอกความรู้สึกได้ดีกว่ารูปภาพแต่รูปภาพก็มีบอกความรู้สึกได้ดีเหมือนกันแต่การที่เราบอกในคลิปไปเนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นสตอรี่ที่มันดีมากๆแล้วมันก็ให้ความสุขผมคิดว่าคลิปที่ผมทำออกมาผม ผมแทบจะแบบแต่ละคลิปนี่มันมีการตัดต่อที่ยากขึ้นนะครับผมถ้าท่านใดไปดูคลิป หลังๆมาเนี่ยซึ่งผมก็เรียนตัดต่อจาก YouTube แล้วก็เกิดจากปัญญาของผมเองเนาะแล้วก็ ใช้บ่อยๆจนคลิปของผมอะมาถึงทุกวันนี้ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะผม วันนี้ถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีผมเหมือนกันเพราะว่า ช่องจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะ FC แล้วก็พี่น้องทุกท่านคอยสนับสนุนเพราะว่า ผมก็ดีใจนะครับผมเพราะว่า มันมีผู้ติดตามแบบ20,000 กว่าคนเนี่ยถือว่าว้าวว้าวแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนการที่ผมจะทำคลิปขึ้นมาเนี่ย ผมทำแบบ ตอนนั้นคือที่ทำก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงซึ่งเราถ่ายแล้วเราก็เก็บไว้ดูของเราประมาณนั้นเหมือนกับว่า YouTube เนี่ยเป็น ที่เก็บหน่วยความจำประมาณนั้น นะครับผมทีนี้พอผ่านไปปีหนึ่งมันมีคนมาดูแบบ100 กว่าคนนี่แล้ว100 กว่าคนเรารู้สึกว่าเราดีใจแค่100 กว่าคนเรารู้สึกว่าดีใจเราก็เลยทำคลิปมาเรื่อยๆจนกระตุ้นแบบ มาทำคลิปทำอาหารเจ มาทำคลิปการเกษตรการท่องเที่ยวแล้วรู้สึกว่าแล้วก็ล่าสุดก็เป็นคลิปธรรมะอะไรอย่างเงี้ยก็มีคลิปบินโดรนบ้างผมก็ รู้สึกว่าดีใจ ที่ผมให้ดูตรงนี้นะครับผมจะเป็นลานจอดรถนะผมมีลานจอดรถมีลานขายอาหารกับข้าวแล้วก็มีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะผมเพื่อที่จะมากราบไหว้สักการะบูชานะผมอันนี้ก็ดูผนังไปเลยนะผมผนังก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมก็พยายามเดินช้าๆนะครับผมก็ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับผมประมาณนี้ก็ ดีใจที่ได้มา เป็นคลิปที่มาสื่อให้กับพี่น้องทุกท่านผมก็เอาบุญกุศลกลับมาฝากพี่น้องทุกท่านแล้วก็เป็นไกด์ไลน์ด้วยแล้วก็ ถ้าใครไปดูคลิปของผมน่ะจะ เขาเรียกว่าบางคลิปที่ผมไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เว้ยเที่ยวต่างประเทศมายังเคยแต่ไปงานธรรมะแต่ยังไม่เคยไปเที่ยวนะครับผมแต่ว่า ส่วนใหญ่ผมก็จะแบบว่าไปแบบในประเทศนี่แหละไปตามวาระโอกาสประมาณเนี้ย ก็ได้ความสนุกจากพี่น้องจาก FC นะครับผมก็ได้ไปแล้วก็จะไปแบบ ไปลาดตระเวนหาอาหารเจว่าไปเที่ยวที่นี่เราจะไปกินร้านเจที่ไหนจังหวัดนี้ไปกินร้านเจที่ไหนนะผมก็จะมีการติดตามอะไรก็ไปกันได้ทานมังสวิรัติทานเจเนาะ ผู้ที่ไม่ทานมังสวิรัติทานเจก็มาสนับสนุนผมได้นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่เพราะว่าผมก็มองทุกอย่างด้วยความเข้าใจผมไม่มีการแบ่งแยกครับผมก็เคารพในการตัดสินใจของทุกท่านนะครับผม มีเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ทานเจไม่ได้ทานมังสวิรัติผมก็ไปเที่ยวกับเขาไปนั่งกินก็ไปนั่งกินด้วยกันแต่เราก็กินแบบของเราเขาก็กินแบบของเขามันก็แฮปปี้มันก็มีความสุขมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลเนาะทุกอย่างมันก็เป็นนานาจิตตังแต่ทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยนะผมเป็นสิ่งที่ดีงาม นะครับผมคนที่ไม่กิน ก็ใช่ว่าเขาไม่ดี คนที่กินก็ใช่ว่าไม่ดี ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ประสบพบเจอมาดีงามทั้งหมดเลย อยู่ที่ว่าเราเปลี่ยนความคิดทุกอย่างก็ดีเอง นะครับผม อันนี้ผมจะขึ้นมาชั้นสุดแล้วครับผม ปกติเดี๋ยวผมจะปิดหน้าต่าง เพราะว่าเมื่อกี้ผมขึ้นมาแล้วประตูตรงเนี้ยมันมาชนหลังผม โอ้เจ็บมากเลย แต่ผมก็เลยปิดล็อกไว้เดี๋ยวคนอื่นขึ้นมามันจะโป๊กเอา ขึ้นไปเลยนะผมขึ้นไปให้สุดเลย ส่วนสวที่ขึ้นไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขึ้นอยู่แต่ชั้นล่างๆเอาเดี๋ยวให้หนุ่มๆแน่นๆเนาะเขาขึ้นไป อย่าลืมเอาดวงไปฝากไว้ เพราะชื่อว่า พระธาตุหนุนดวง แล้วมันจะเป็นสิริมงคลมากเลย วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะผมก็ขอบารมีนะผมของพระศาสดาทั้ง5และ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์นะครับผมแล้วก็บรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าทุกๆพระองค์นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณแดน ฟ้าจากทั่วจักรวาลณสถานที่นะครับผมก็ขอให้ ประสิทธิประสานพรนะผมอวยพรอำนวยอวยชัยให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับผมทำงานกิจการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นมีได้เห็นดวงตาเห็นธรรมได้มีโอกาสได้กราบรับวิถีธรรมสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรบำเพ็ญกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบนไปด้วยกันเจริญสุขเจริญธรรมทั้งทางโลกทางธรรมไปด้วยกันนะครับผมก็วันนี้ผมก็ดีใจที่ผ่านไปละปีหนึ่งดีใจที่ ยังมีผลงานให้กับ พี่น้องทุกท่านนะครับผมถึงบางครั้งก็งานจะยุ่งแต่ก็จะมีผลงานมาให้บางผลงานก็ถ่ายไว้เป็นปีนะครับผมกว่าจะมาลงก็เป็นปีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าขึ้นอยู่กับธรรมกิจด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอันนี้ก็เพิ่งไปถ่ายมาเลยนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยผมจะขึ้นไปแล้วเพราะถ้าชั้นที่สูงขึ้นไปเลยอ่ะมันจะ เป็นเหล็กไม้อลูมิเนียมแต่ผมขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปเลยนะผมเราก็จะมีเอาแผ่นดวงเนี่ยขึ้นไปไว้มันจะมีช่องเล็กๆที่บนเขาให้เอาบันไดของเราอ่ะเป็นบันไดเนี่ยขึ้นไปแล้วจะมีช่องเล็กๆอยู่อ่ะผมนี่แหละขึ้นไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยข้างบนนี่พี่เขากำลังเขียนดวงเหมือนกันเนี่ยมันจะมีช่องเล็กขึ้นไปเอาไปวางไว้ตรงนั้นเลยครับพี่นะผมวางตรงนั้นพี่ผู้ชายท่านเมื่อกี้มาจากสุรินทร์เลยนะครับผมตั้งใจมาที่นี่เขียนชื่อดวงไว้ข้างบนแต่ผมท่านมาเขียนชื่อนานมากแสดงว่าคงเขียนให้ครอบครัวด้วยอะไรด้วยนะต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่เขานะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะผมว่าพี่เขามาอยู่เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเขียนแล้วก็ไว้ข้างบนกันนะครับผม เห็นช่อง ที่เป็นรูปปลารูปเสือไหมครับผมนั่นแหละตรงนั้นจะเป็นใต้ดินนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป ก็ไปสวดมนต์นะผมสวดมนต์แล้วก็เดินอ้อมฐานเจดีย์3รอบเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีของเราแล้วก็ยกมือสวดมนต์ไปเรื่อยๆผมก็ยกมือสวดมนต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมนะครับผมประมาณนั้น ผมสวดมนต์หมี่เล่อจริงๆซึ่งบทสวดมนต์หมี่เล่อจริงๆเนี่ยจะครอบคลุมทั้งยุคพระทีปกรพุทธเจ้ายุคพระสักยมุนีพระพุทธเจ้าแล้วก็ยุคพระศรีอริยเมตไตรทั้งหมดนี้มารวมกันก็คล้ายๆเหมือนกับชินปัญชรนะผมแต่ว่าบทสวดมนต์หมี่เล่อเนี่ยที่จำความที่ผมเข้าใจนะคือสวดทุกอย่างคุมหมดแล้วรวมทั้งนุนในชินปัญชรก็อยู่ในบทสวดนี้ด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้ก็จะเป็น ที่เรียกว่าถวายบูชาดอกไม้ธูปเทียนมีไหว้เขาเรียกว่า พระท้าวเวสสุวรรณด้วยนะครับผมอย่าลืมมากราบขอท่านทั้งสองพระองค์เลยนะครับผมมาขอพรกับท่านได้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะซึ่ง ตรงเนี้ย ถึงได้บอกว่าเป็นพระธาตุหนุนดวงเพราะว่ามีทั้ง12นักษัตริย์และเป็นพระธาตุที่ดีมากๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านมากราบไหว้ขอพรนะครับผมมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน ซึ่งเป็นวัดที่ อยู่ต่างจังหวัดแต่สร้างได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับผมประมาณนี้แต่เราจะเข้าไปข้างในกันนะครับผมนี่จะให้ดูบรรยากาศผมจะถ่ายบรรยากาศรอบนอกข้างในให้นะครับผมมีช้างเกวียนเสือเกวียน ม้าเกวียนด้วยอะไรเงี้ย ผมจะเข้าไประวังศีรษะด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในเสร็จแล้วเราจะซึ่ง ยังสร้างเพิ่งจะสร้างเสร็จเนาะแล้วก็ยังพื้นที่ยังไม่ได้สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากว่าก็สะดวกอยู่แต่ว่าการจัดวางยังนั่นอยู่เพราะว่าวัดยังมีการบำรุงไปเรื่อยๆนะผมอันนี้ผมก็เดินสวดมนต์ไปเรื่อยจริงๆไป3จบ3รอบนะผม1รอบต่อ1บทสวดว้าวเลยนะครับผมก็ ขอบุญกุศลนี้เกิดกับพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ขอผูกบุญสัมพันธ์กับพี่น้องทุกท่านหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากฟังโฆษณาให้จบด้วยนะครับเป็นการสนับสนุนช่องให้กับน้องหมาน้องแมว2ขา4ขาที่บ้านเพราะว่าก็หลายตัวหลายตัวสัตว์ทั้งหมดก็เป็นพูดง่ายๆว่าสวนสัตว์ปิดดีๆนี่เองนะครับผมก็ มาร่วมด้วยช่วยกันก็วันนี้ไม่มี FC ไม่มีพี่น้องทุกท่านก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณที่ ให้กำลังใจกับผมตลอดมานะครับผมก็ขอบคุณก็ปีใหม่นี้ก็นะครับผมก็เที่ยวอย่างมีสตินะครับผมก็มีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนึกสิ่งที่ดีๆทำร่วมกันมาสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งๆมันไปเนาะประมาณนั้นเราก็ อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขกับคู่ชีวิตหรือว่าเพื่อนฝูงของเรานะผมถ้าเรารู้จักเขาเรียกว่าเมตตาธรรมศีลทั้ง5ข้อผมเมตตาธรรมมโนธรรมจริยธรรม สัจธรรมแล้วก็เมตตาธรรม 5สิ่งนี้เราก็จะ อยู่กับเราได้เราก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรานะครับผมก็คือศีลห้าปาณาติปาตาเวรปณิสิกขาปะทังธมาธิยามิ ประมาณนั้นนะครับผม ถ้าเรารู้จักเขาเรียกว่าศีลทั้ง5ข้อได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีอันนี้ทำไมถึงว่ามัน งงไหมทำไมถึงว่าปกติ เขาเรียกว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุราเมรยะมัชฌะปมาทานาเวรมณีสิกขาปะทังธมาธิยามิใช่ไหม สิ่งที่ผมพูดไปคือผมมาขยายความอีกรอบนึงมาไปรอบนึงเนาะก็คือว่า ศีลทั้ง5ข้อเนี่ยถ้ามาขยายความอีกหนึ่งคือเป็นมุมกว้างก็จะเป็นแบบว่า ปัญญาธรรมมโนธรรม จริยธรรมสัจธรรมเมตตาธรรมเนี่ยถ้าเราทำศีลทั้ง5ข้อนี้เนี่ยเราจะสิ่งที่ดีศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็อยู่ในข้อเรื่องของการเมตตาธรรมนั่นเอง นะครับผม ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเรารู้จักขยายความก็จะเป็นสิ่งที่ดีเนาะการที่ผมจะมาปฏิบัติธรรมหรือว่ามาเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งต่อหลักธรรมขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณครูบาอาจารย์เนาะตั้งแต่การ หลวงพ่อสดเขาเรียกว่าหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อคงวัดเขาสมโพธิอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการปฏิบัติธรรมของผมก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆจนถึงเข้าสู่ของการ ปฏิบัติธรรมสู่โรงเจศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ สายอนุตตรธรรมอะไรอย่างงี้นะผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะผม ธรรมะแต่ละสายแต่ละศาสตร์นะผมมองทุกอย่างด้วยความเข้าใจว่าทุกศาสนาหลอมรวมเป็นหนึ่งนะครับผมไม่มีศาสตร์นอกลู่นอกทางหรอกเพียงแต่ว่าการที่เรา จะรู้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเข้าไปรู้แบบลึกๆศึกษาแบบลึกๆเราจะเกิดความเข้าใจเราอย่าไปแบบแค่ผ่านๆฉับฉวยการที่เราไปแบบฉับฉวยมันไม่เกิดความเข้าใจนะครับผมแต่ถ้าเราเข้าไปแล้วเราศึกษาลึกๆอ่ะเราจะเกิดความเข้าใจและกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นสุดท้ายนี้ขอคลิปนี้ นะครับผมจะเป็นไกด์ไลน์กับพี่น้องทุกท่านก็ฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผมก็ มี FC หลายๆท่านถามว่าอาหารเจยังทำอยู่ไหมก็ยังมีโอกาสก็ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆของวาระโอกาสของการทำอาหารเจตอนนี้การท่องเที่ยวมาก็ทำของคลิปการท่องเที่ยวเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็แบ่งปันกับพี่น้องทุกท่านนะครับผมก็ฝากรอยยิ้มฝากความปิติความอุดมสมบูรณ์ความเฮงรวยๆกับพี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมดีใจมากๆเลยที่ได้นำคลิปนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่31 ธันวาคม 2567 สู่ปีใหม่ไทยสวัสดีครับ
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ธรรมะนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใช่จริง แท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอพมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ